สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบสี่ ในวิชาเทคโนโลยีปิโตรเคมี เรายังอยู่กันใน ซี ทู Chemistry นะครับ การเตรียมเอทานอลามีนนะครับ การเตรียมเอทานอลามีนนะครับ หรือโมโนเอทานอลามีนนะครับ หรือ สองอะมิโนเอทานอลนะครับ สามารถเตรียมได้จากปฏิกิริยาการเปิดวงของการทำปฏิกิริยาระหว่างเอทิลีนออกไซด์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเกิดจากการเตรียมจากเอทิลีนทำปฏิกิริยากับออกซิเจนถูกไหมครับ partial oxidation โดยมี silver เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา คลิปที่ผ่านมาได้อธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอทิลีนออกไซด์นี้นะครับ คาร์บอนตัวนี้เป็นคาร์บอนที่เป็น เอส พี สาม hybridization นะครับ แต่ว่าเนื่องจากเกิดเป็นสารประกอบอีพ็อกไซด์เกิดเป็นวงอีเทอร์นะครับ ก็เลยมีความเครียดในโมเลกุลสูงนะครับ ก็จะสามารถทำให้เกิดการเปิดวงได้ง่ายนะครับ เมื่อนำเอทิลีนออกไซด์มาทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียที่อุณหภูมิ ห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส เราก็จะได้ โมโนเอทานอลามีนนะครับ ความดันที่ใช้ สูงกว่า หนึ่งร้อย บรรยากาศนะครับ แต่ถ้าเราปรับอัตราส่วนของโมโนเอทานอลามีนกับ ทำปฏิกิริยาเพิ่มนะครับ นะครับ ก็คือเราใส่ ใส่เอทิลีนออกไซด์มากๆนะครับ โอกาสที่โมโนเอทิลีน โมโนเอทานอลามีนนะครับ ก็จะทำปฏิกิริยากับเอทิลีนออกไซด์เกิดไปเป็นไดเอทานอลามีนนะครับ และถ้ามีเอทิลีนออกไซด์เพิ่มขึ้นอีก ก็จะกลายเป็นไตรเอทานอลามีน เพราะฉะนั้นการปรับอัตราส่วนระหว่างแอมโมเนียกับเอทิลีนออกไซด์นะครับ ก็จะมีผลต่อการเกิดผลิตภัณฑ์ ถ้าใส่เอทิลีนออกไซด์ในปริมาณมากนะครับ โอกาสที่จะเกิดเป็นไดเป็นไตรเอทานอลามีนก็จะมีนะครับ สารประกอบเอทานอลามีนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมโนไดไตรนะนะครับ ก็จะเป็นสารที่มีความเป็นเบสสูง <laughs> แมวร้อง นะครับ สารพวกนี้นะครับก็จะมีความเป็นเบสสูงนะครับ ก็จะถูกใช้ในการดักจับพวกแก๊สกรดนะครับ พวกแอสก็ใช้ในการ acid scrubber นะครับ สำหรับการทรีทเมนต์ต่างๆนะครับ กระบวนการเตรียมเอทานอลามีนนะครับ เขาก็จะใช้ แอมโมเนียนะครับทำปฏิกิริยากับเอทิลีนออกไซด์แยกถังกันนะครับ จากนั้นก็ feed เข้ามายัง continuous stir tank reactor นะครับ แล้วก็แอมโมเนียส่วนที่เหลือจากการทำปฏิกิริยาก็จะถูกป้อนกลับไปรีไซเคิลนะครับ เพื่อทำปฏิกิริยาซ้ำ ผลิตภัณฑ์ส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะถูกแยกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมโนเอทานอลามีน tower นะครับ สิ่งที่แยกออกมาได้ก็จะเป็นโมโนเอทานอลามีน ส่วนที่หนักกว่านะครับ ก็จะเข้าหอ di tower นะครับ แยกไดเอทานอลามีนออกมานะครับ ส่วนที่หนักก็จะถูกแยกออกมาเป็นไตรเอทานอลามีนนะครับ คลิปนี้ก็คงสั้นๆเท่านี้มีเสียงแมวรบกวนนิดหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับอย่าลืมทำคำถามท้ายบทนะครับคำถามท้ายบทนะครับ คลิปนี้จบลงสั้นๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ